สวัสดีครับพี่น้อง FC ฮานอยไทยนะครับพี่น้อง FC พอพารวยนะครับ มาสรุปแนวทางวันอาทิตย์ที่ 6 กันสั้นๆครับก่อนจะไปพบแนวทางวันที่ 7 เนาะ ขออภัยที่มาสายนะครับ เฉพาะกิจครับบนมา 1 2 3 ล่าง 6 6 พิเศษครับ 917 ล่าง 21 ปกติครับ 4 7 1 ล่าง 52 VIP 545 ล่าง 16 แม่เจ้า 1 2 3 วาซานเอ้า1 2 3 แตกเนาะ971 7117 มาเนาะ471เอ้า471เอ้าแตกอีกแล้วครับ545 แตกอีกแล้วโอ้โหสายวินเป็นไงฮะ สายวินเด่นปังมากเนาะ ให้854มา545แม่เจ้า โอ้สุยไปสุยมาเนาะอ้าวเจาะก็ยังปังปุเรียอยู่ครับ1771เนาะมาคู่เลย45เนาะ3223แล้วก็21เนาะ สายเจาะไม่พลาดนะฮะ23 17 21 71และ45วิน1 2 3 4 7 1และ545ปังปุเรียครับตามแต่ผลที่หวยมีเข้าไม่หลุดเนาะ มาดูแนวทาง สี่น้อยมัดรวมวันจันทร์ที่ 7 นะครับแนวทางเจาะพิฆาตสี่น้อยและลาวเนาะวันจันทร์มีลาวพัฒนานะครับ ก็ต้องขออภัย FC นะครับที่ให้รอจนโอ้โหบ่ายคล้อยมาแล้วเนาะ กลับมาก็หมดกำลังไปขับรถกลางคืนเนาะยังไงก็ ขออภัยด้วยเด้ออ้าวยังไงยังทันอยู่เนาะทั้งลาวก็ดีนะครับสีน้อยให้รัวๆครับวันนี้เด่นรอบรับรองปังปุเยนะครับยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับ FC เด้งที่ปังในรอบวันอาทิตย์เนาะปังมากนะครับเลขตัวเดียวย้ำๆอยู่นั่นแหละ เด่นเบิ้ล1122นะในตารางเนาะตัวกันชุดกันก็ ให้หมดแล้วติ๊กให้หมดแล้วเนี่ยตัวไม่เน้นไม่ติ๊กก็มานะครับไม่ใช่ไม่มาห้ามพลาดห้ามเผลอเลยทีเดียวเนาะนอกตารางนะครับติ๊กให้เน้นให้หมดแล้วเบิ้ล4455ก็ระวังติดสองให้ตามไว้นะครับ เด่นวันวิ่งรัวๆแน่นอนครับ3857นะครับยังไงก็ ห้ามพลาดกันเลยทีเดียวเนาะเมื่อวานนี้หลายคนอาจจะบอกว่าโอ้เลขอะไรก็ไม่รู้วนๆเวียนๆเนาะ ปุ้ยไปแทงรอบปกติ16นะ16มันตามกุดตูดมาวันรอบ VIP <laughs> เอาก็ต้องขออภัยเอามาช้าแต่ก็มาครับลาวพัฒนานะไหล138นะครับ99นะครับ มีแนวมีความคิดว่า99จะมาหรือเปล่าหรือ11 11กับ99เนี่ยนะฮะเด่นเบิ้ลเนาะ นะตัวที่เจาะให้ก็เน้นให้แล้ววาง8209ก็ ไม่เจาะตัวไหนไม่เจาะก็ลองเจาะเองได้นะครับเอา3ตัวให้เยอะหน่อย4ตัวแอดชอบแบบนี้นะครับเลยวางให้ดูก่อนเนาะใครชอบก็ตามไปเอา ขอให้ปังขอเฮงครับ รีบดูแนวทางแล้วรีบไปจัด ฮานอยไว้แล้วก็ ไปตามลาวกันเนาะหลังจากที่รอบวันศุกร์แตก69ตรงๆขอให้รวยครับพี่น้องทั้งสี่นอยและลาวปังปุเรียครับ